มาไลฟ์สดดู บรรยากาศเพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนจะเบิกเงินเบิกทอง สร้างสิเบิกเงิน มันคือโบยูมันคือเป็นเด้อเดียงดัง เด้อเดียงดังเด้อเดียงดัง ฝนที่ตก ครึ้มฟ้าครึ้มไฟ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน <laughs> ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครึ้มคนไร้ใจ บ้าน พี่อยู่ริมบึงครึ้มมาแล้ว บ้านหนองหลุบไร่ละ 2.5 พี่น้อง อาจจะไร่ละ3 ล้านแต่ว่า ผู้ใหญ่พี่แรกไง เขาเห็นว่าเป็นตัวเป็นแต่ซื้อง่ายยังสิบอ ข่อยกับเบิร์ดไลน์ได้พี่น้องข่อยบกหามาครับกับเบิร์ดน้ำหมูนี่คักแล้วข่อยทุ่มเทน้ำหมูนี่คักซะ ตะกี้ข่อยเป็นคนที่ทำอะไรทำจริงทำอะไรทำให้มันที่สุดไปเลยทำให้มันเลิศไปเลยเพราะว่าเรามีความฝัน เราเติบโตมาจาก ครอบครัวที่ไม่มีพ่อไม่มีแม่นะครับแล้วเวลาเราทำอะไรเราทำแบบ สิ่งที่เราขาดไหมเขาขาดอย่างเขาก็เติมมองหันตะกี้เขาเคยอยู่บ้านหลังน้อยๆเขาก็เติมมองเขาขาด เขาขาดความรัก FC ก็มอบความรักให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไง คือจังฝนสีตก ห้องเขาซื้อแต่ว่าตก ห้องเขาซื้อแต่ว่าเอาแห้งมือนี่เอามา เอามาก ฝนมาแล้วข้างหลัง เริ่มหยดติ้งตังติ้งติ้งแล้ว ข้างๆก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัด บ้านผมอยู่ติด แหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดขอนแก่นคือวัดทุ่งเศรษฐี บ้านผมอ่ะ อยู่ ติดแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดขอนแก่นคือวัดทุ่งเศรษฐีวัดดังของจังหวัดขอนแก่นนะครับเป็นวัดเขาเรียกว่าเป็นอารามหลวงเป็น พื้นที่ที่พระไม่ค่อยได้อยู่มันเป็นเหมือนไม่มีเมนเป็นวัดบ่มีเมน เป็นวัดไม่มีเมนนะอันนี้เป็นวัดอยู่นี่เห็นวัดไหมอันนี้คือวัด คืออันนี้คือออฟฟิศครับ ย่ายเจ้ายางไปใส่ ย่ายใส่ ยายไหน ตัวจริงก็เป็นแต่แพงเนาะ ตกแต่งไม้ผมไม่เอาไม้ผมย่านปวก เพื่อมาเสนออัน ไม้นั่นไม้นี่คนนี้แล้วคนแล่นนี้เขาย่านปวก พืชไม้เขาก็ว่าเอาเขาย่านปวก ย่านปวกย่านเอ้ยจั่ว ที่แพงมาก ถ้าคนคิด ผมไม่เอาไม้ มาเสนอไม้ผมเป็นพื้นไม้พื้นอย่างไม้ชูลงชูล่าไปสู่ไปทีบอย่างว่าเอาย่าน ผู้ใดเอาไม้มาเสนอนี่ อัน มีสระว่ายน้ำไหมกำลังคิดอยู่
ให้รูปไหมนะ
ว่าจะทำสระว่ายน้ำให้เด็กน้อยเพื่อโตเกียวมิวสิกเขา
ไม่ข่อย FC เราได้ข่อยเบิ่งกับเราประจำได้
เนี่ยคุณพ่อ
ให้ขอถ่ายรูปจักบาทนะ
ได้ครับมาพอมา
โอ้ยมันจะเห็นอีหลี ติดตามมานี่ตั้งแต่เจ้าอยู่เมืองนอก
บอก
งานครับ
เดี๋ยวขออนุญาตวางกล้องได้สุดตรงนี้ก่อนนะครับถ่ายรูปก่อนนะครับผมจะทำสระอยู่เพราะว่าเอาไว้ให้เด็กๆน้อยโตเกียวเวลาผ่อนคลายเขาจะได้แบบว่าเล่นน้ำได้ มาตรงนี้ไหมครับลงมาข้างล่างไหมครับมา
ไม่ไม่ ติดตามมาว่าแต่เราอยู่เมืองนอกผมต้องได้เมียพุ่นเอาอีหลีเด้
ผมมีไฟได้ป่ะจนตอนนี้ไม่มีแล้วนะนี่
แต่ตอนนี้ก็เป็นนุ่มอยู่แล้วฮะ
เห็นบ้องก่อน
ไหน
เปลี่ยนสลับกล่องแล้วนะ
เนี่ย โอ้ยหัวไหน
โอ้ว่าเป็นที่มันบอกที่ให้พื้นบอก
เห็นว่า ครับผมเฮ็ดหินขัดให้
อีกโดนป่ะนี่
ผมมัน อันนี้หินผมสั่งมิแต่เอาหินพิเศษมาเฮ็ดให้เบิดเลยเด้ตั้งใจเฮ็ดให้เด้
ไม่อะไรครับ เป็นสิ่งที่อยู่แถวงามไทยก็ต้องแถวงาม
ยังครับเพราะว่า ผมตั้งใจเอามาเฮ็ดให้จริงๆนะว่าสิเป็นหินเท่าดำอันนี้ผมสั่งหินกำแพงเพชรมาเฮ็ดให้ได้
ไม่อะไร โอ้ยไหนมาให้คุณพ่อ ที่มังกรเด้อเลยพ่อสั่ง
ครับ
บอกมา
ว่าตั้งแต่เราก็ตั้งแต่นั่นเราฝากดอกไม้ให้ เมียเราแต่กี้เราส่งมาแต่เมียงนอกคนนี้เราฝากมาให้ป้าเราเอามาให้เนาะ
ติดตามอีกตัวนี้คุณตัวที่ทางให้
เอาอีหลีรู้จักตัวเนาะ
เอาตัวอะไรก็ต้องเอา
แล้วสิส่งให้เบิ่ง โอ้ยผมเบิ่งคักอีหลี จนได้มาเฮ็ดเฮียนให้เนาะ
บังเอิญมาก
ครับ
บังเอิญมากเลย
แม่น
ดูคลิปแล้วก็ได้มา
แม่น
ทำบ้านให้สวัสดีซีด้วยนะครับไลฟ์สดดูพอดีผมงานช่วงเรื่องกัน
แต่ว่า
เอางามๆเด้อคุณพ่อเด้อ
คัดแล้วแล้วจังเบิ่งบ้านหลังนั้นสิบ่อยากปูกระเบื้องพุ่นล่ะผมว่า
โดน แมนบ้านลือกับเบื้องต่ำแล้วเบื้องกันนี่ก่อน
แม่นถ้าเบิ่งอันนี้ก่อน
โดนบ่พอ
ถ้าเพิ่นเลี้ยงอันนี้ให้ก็ผมก็สิคัดเลยเพราะว่าอันนี้มันคัดได้แล้วเพราะว่าลุง
อื
ไล่อันนี้แล้วก็แล้วครับอันนี้
ม
แต่มันเฮ็ดอีหลีก็อยู่ประมาณ อาทิตย์กว่าๆ
โอ้
ก็เกือบเงาให้ได้เลย
แป๊บเดียว มันเบิดดูหมองเนาะมันบ่ได้เป็นหมองเป็นห้องมันเบิดสู้หมอง
แม่น เพราะว่านี่มันนั่น เวลามันเก่าแล้วเฮาคัดไม่ได้อีกบ่ต้องรื้อทิ้งคือกระเบื้อง แต่ว่าถามว่ามันราคาแพงคือกระเบื้องบ่ มันถูกกว่ากระเบื้องถ้าเฮากระเบื้องยี่ห้อดีๆเนี่ยก็ตารางเมตรนึงก็ตกเป็นพันกว่าบาท
แต่มันก็สวยคนละแบบเนาะเป็น
ครับอันนี้มันบ่มีร่องมันสะอาดเนาะเฮารักษาง่ายครับ
ครับ ครับผม
เดี๋ยวคันมันสวยเฮ็ดบ้านหลังนั้นห้องโถงผมสิเฮ็ดลายให้บักงามเลยอยากได้ลายผมสิเฮ็ด
โอเค
แล้วก็ลงให้หลายๆสีเลย
เดี๋ยวรอช่วงมาเนี่ยเนาะ
ครับลงให้หลายๆสีเราก็เฮ็ดลายให้บักงามเลย
ครับ อันนี้ที่พออยู่ขอนแก่นนี่บอก
ผมอยู่บ้านผมครับ
อ๋อ
อยู่ใกล้ๆกันนี่ล่ะเฮาอยู่ขอนแก่น
โอเคเดี๋ยวใช้บริการบ่อยๆ
ครับผม โอ้ผมติดตามตลอดดู
<laughs> หินอ่อนมันเป็นขัดหิน ขัดหินพื้น
แบบนี้
เป็นขัด เป็นขัดเป็นเอย อุ้ยลมดีเว้ย ขนาดช่างยัง <laughs> ติดตามเพื่อนฟินแลนด์ ตั้งแต่ยังไม่ได้เมียมา <laughs> ทำไมเรามีแต่ข่าวมีแต่ข่าวมีแต่เรื่องมีแต่ราววะ ทำไมเราไม่ เป็นคนปกติทั่วไปบ้าง ข่าวเฉาเยอะจัง อยู่จะสิแหละพี่น้องอยู่ผู้เดียว มาลำมากวยยังสิล่ะ ไม่ได้หัวซ่าผู้ใดจะมาหาอุ้ย เหลี่ยมมาด้วยพี่น้องพยาน ไปเบิ้งประเทศเพื่อนกันไหนบ้าง ประเดี๋ยวมึงเอาตัวนี้ เลื่อมมาแล้ว ฟ้าเรียม ฟ้าเรียมมาแล้ว
เอาทางนี้ยังไงการ ทางนี้ก็ละ
อุ้ยยาน เข้าร่มก่อนนะ เข้าร่มเข้าร่มก่อนนะยาน ขอถ่ายรูปคู่หน่อยได้ไหมคะ ถ่ายไปไหนอะถ่ายอยู่ไหนอะสนอง ผมอยู่ในบ้านผมอยู่ในออฟฟิศ ผมอยู่ในออฟฟิศพี่น้อง ตั้งกล้องก่อน เฮ้ย จำไอายได้บ่ล่ะ ใครอะ ใช้กระเบื้องปูนแบรนด์ไหนคะ ไม่ได้ปูกระเบื้องครับฉันเห็นเธออยู่ท็อปแมนเดอร์พยาบาล เอ้า ผมไป2 ครั้งแล้วท็อปแมนอะ ไป2 ครั้งแล้ว แล้วที่พักเด็กๆอยู่ตรงไหน ที่พักเด็กน้อยบอก จะอยู่ตรงนี้เดี๋ยวพาไปดู ที่พักเด็กน้อยอยู่ตรงนี้ นี่ ที่พักเด็กน้อยอยู่ตรงนี้เดินนี้ มันจะเป็น บ้านหลังหนึ่งขึ้นมาตรงนี้ ระหว่างกลางตรงนี้ ระหว่างกลาง มันกำลัง ลงมาเนี่ย
เดี๋ยวไม่รู้เดี๋ยวโทรมาเราก็มัน
มันเป็นแบบนี้เป็นหินแบบนี้ ไง เป็นหินแบบนี้ เราเคยเห็นบอสหลายครั้งแล้วนิสัยดี ขอบคุณนะครับ ผมเมาแล้วผมไม่ได้ปีนรถนะผมเมาแล้วผม คนอื่นเมาแล้วปีนรถปีนลา ผมเมาแล้ว โพสแต่เฟซโพสแต่อันโพสแต่หมดคืนว่าไม่กล้าพูดชื่อแอป โพสแต่ลงบ้านฟ้าโพสหมดคืน ข่อยเมาขนาดรักเลย เวลาข่อยเล่าข่อยเมาขนาดรัก เมาเรามาความแก้มคนข่อยนะ เมาเรามาคนหอมแก้มพร้อมก็เป็นอย่างขาดความอบอุ่น ขาดความอบอุ่นไหม ขาดความอบอุ่นเมาแล้วชอบให้คนหอมแก้ม วันนี้ทำไมถึงมาที่นี่มาตรวจดูเพราะว่า เพื่อนจะเบิกเงินสร้างจะเบิกเงิน ทรีทเมนต์ใช้ดีมากจ้าผมเป็น วุ้นดีขึ้น ขอบคุณนะครับอยู่สนามบินขอนแก่นเป็นกันเองโอ้ขอบคุณนะครับ เมาเหล่าบ่คือเมายา ด้านหลังก็ใช่เหรอครับใช่ครับด้านหลังเป็นบ้านครับ อีกคนไปไหนใครครับ วันนี้มาคนเดียว ผู้ติดตามไปไหนหมดบุ๊ ฝั่งตรงข้ามบ้านผู้ใหญ่บ่จ้า อันนั้นบ้านผมครับ บอสซื้อที่ข้างๆไว้หรือยัง บอกไม่ได้นะครับ เดี๋ยวพี่ซัมจะมาสวัสดี พี่ซัมจะมาทักทาย อย่างที่บอกแหละ FC ถามมาเยอะ หน้าสดเจ้าคือหล่อแท้ อันนี้ไม่ได้แต่งหน้านะครับไม่ได้เขียนคิ้วเลย ถ้าเวลาขึ้นเวทีจะเป็นอีกบุคลิกหนึ่ง ถ้าเวลา ฝ่ามันเหลื่อมวะยาน ฟ้ามันเลื่อมกลัว